สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะ Bimmer Boss วันนี้เราอยู่ในช่วงใหม่ของช่องแล้วนะครับเป็นช่วง Project นะครับก็คือจะเป็นช่วงที่ผมปั้นรถของผมเองให้ชมกันนะครับก็จะ เป็นขั้นตอนคันนี้ก็เป็น 525i M Sport ปี 2010 เป็นปีสุดท้ายของ E60 นะครับเป็นตัวท็อป ตอนป้ายแดงราคา4ล้าน4แล้วตัวนี้เป็น M Sport ด้วย M Sport ก็คือจะได้กันชนหน้าสเกิร์ตข้างกันชนหลังนะครับล้อ ช่วงล่างโช้คกันโคลงนะครับแต่ตอนนี้ล้อกับโช้คไม่อยู่แล้ว ตัวนี้ ที่เป็น 525 M Sport ปี 2010 รุ่นนี้เลยนะครับ รถน้อยมากหายากส่วนใหญ่จะเป็นปี 2009 แล้วบอกว่าเป็น 2010 ถ้าเป็น 2010 แท้นะครับ จะมีข้อแตกต่างก็คือกระจกมองข้างจะเป็นทรงเดียวกับ F10 เลนส์จะใหญ่กว่านะครับแล้วก็ จะมีแถบด้านล่างสีดำเหมือน F10 แล้วก็ที่สำคัญคือจอด้านในเป็น CIC มี Navigation มี Hard Drive นะครับสามารถดูดเพลงจาก Flash Drive เข้าไปได้แล้ว Interface ก็คือจะเป็น CIC Modern กว่านะครับเหมือนพวก F10 F30 ตัวแรกๆนะครับใช้งานรวดเร็วกว่าสะดวกกว่านะครับเดี๋ยวเรามาชมครับว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกันชน M Sport นะครับ ไฟหน้าตัวนี้เป็น LCI Adaptive นะครับ แต่ผมได้ทำการเปลี่ยนโปรเจคเตอร์เป็น Bi LED แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเลนส์ ล้อเดิมตัวนี้ M Sport จะเป็นล้อลาย M135 นะครับ เป็นขอบ 18 M Sport แต่ตัวนี้ไม่ใช่แล้ว ตัวนี้เป็น ล้อ Forged ขอบ 20 นะครับ ช่วงล่างเดิมจะเป็นโช้ค M Sport นะแต่ตอนนี้ได้ใส่เป็น Bilstein B60 นะครับ เป็นสตรัทปรับเกลียวตัวท็อปของ Bilstein กระจกมองข้างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้ จะเห็นได้ว่ามี แบ่ง2สีนะครับ ไม่เหมือนตัวปีอื่นที่เป็นสีเดียว ตัวนี้จะเป็นทรงเดียวกับ F10 นะครับ เลนส์จะกว้างกว่า สเกิร์ตข้าง M Sport นะครับ อันนี้เป็น อีกหนึ่งสิ่งที่แตกต่างของ M Sport นะครับ เป็น High Gloss Shadow Line นะครับสำหรับ 525i จะได้เป็น High Gloss นะครับ สีดำเงา แต่ 520d จะเป็น Shadow Line ธรรมดาครับ จะเป็นดำด้าน ซึ่งรวมมาถึงตัวกระจกข้างด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว LCI นะครับ ไฟท้ายจะเป็น LED มีเส้นนะครับ ท่อไอเสีย จะเหมือนกับตัวปกตินะครับ จากโรงงาน กันชนท้าย M Sport นะครับ เรามาชมภายในกันครับ ตัวนี้จะเป็นสี Natural Brown นะครับ เป็น Two Tone ตัว 525i จะได้เป็นเบาะ Comfort นะครับ นั่งสบายมากนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากๆสำหรับ E60 นะครับ เบาะ Comfort นั่งขับทางไกลสบายมากๆนะครับ ตัว M Sport เป็นพวงมาลัย M Sport นะครับ เป็น controller ของ CIC นะครับ อันนี้เป็นที่บอกนะครับ iDrive CIC ตัวใหม่นะครับ มีเฉพาะปี 2010 เท่านั้นนะครับ เห็นว่า 7.5 โลลิตรนะครับ ก็ขับในเมืองก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ภายในผมได้แรปชิ้นนี้นะครับ เป็น ดำเงา Gloss Black Metallic นะครับ ตรงนี้ก็เป็น แรปเป็น Gloss Black Metallic เหมือนกัน ปุ่มนี้ตอนแรกไม่ได้ลอกอย่างนี้นะครับ แต่ลอกตอนที่ แรปพอดึงแรปออกแล้วปุ่มสีหลุดตามนะครับ ก็จะเป็นปกติของ E60 E90 นะของ BM ยุคนี้ที่ Soft Touch Paint จะลอกนะครับ ก็พวงมาลัยบนปุ่ม Start คอพวงมาลัยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา address กันใน episode ต่อๆไปนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของเบาะหลังนะครับ ลองดู สภาพนะครับ ว่าเป็นประมาณไหนนะครับ ก่อนที่เราจะ เริ่ม ปั้นกันนะครับ อันนี้ก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีการทำสปาหรือการพ่นนะครับ ทำความสะอาดอย่างเดียว ในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นตัว 525 LCI นะครับ ก็จะได้เป็นเครื่อง N52K B25 นะครับ ก็คือเป็นเครื่อง N52 ฝาดำ 2,500 cc นะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 218 แรงม้านะครับ ทำไมถึงต้องเป็น E60 นะครับสำหรับผมผมมองว่า E60 เนี่ยเป็นรถที่ดีไซน์สวยมากนะครับ เป็นซีรีส์5ที่แตกต่างจากซีรีส์5รุ่นอื่นๆ ถ้าดูbackground การดีไซน์ของ E60 ก็จะพอรู้นะว่าทำไม E60 ถึงแตกต่างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ E60 หลายๆ คนจะคิดว่าเป็นรถที่ถูกสเกจแบบการดีไซน์โดย Chris Bangle นะครับ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ Chris Bangle เป็น Head Designer ในเวลานั้นของ BM นะครับ แต่ว่าคนที่ออกแบบ E60 จริงๆ คือ David Arcangeli นะครับ เป็นดีไซเนอร์ชาวอิตาเลียนนะครับ หลายๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อนี้นะครับ แต่ว่าก่อนที่เดวิดจะมาทำงานที่ BMW นะครับ เดวิดทำงานที่ Pininfarina นะครับ ชื่อนี้หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยิน Pininfarina คือดีไซเนอร์ house ที่ออกแบบรถสวยๆ หลายๆ คันนะครับ ที่อาจจะเคยเห็นกันมากๆก็คือ Ferrari นะครับ หลายๆ รุ่นถูกออกแบบโดย Pininfarina โดย E60 เนี่ยตอนที่เดวิดได้ดีไซน์เสร็จนะครับ เดวิดได้เสียชีวิตก่อนที่ E60 จะถูกเปิดตัวนะครับ ตอนที่ Chris Bangle ได้ส่งแบบ E60 ให้บอร์ดของ BM Approve นะครับ หลังจากนั้นไม่นานเดวิดได้เสียชีวิตลงทำให้ทีมงานออกแบบของ E60 ผลักดันให้แบบที่เดวิดออกแบบเป็นแบบที่ finalize เลยก็คือแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากแบบที่เดวิดสเกจออกมาเลยนะครับ เพื่อเป็นการ honor ให้กับเดวิดซึ่งทำให้ E60 เป็นรถที่ออกมาในแบบที่ E60 เป็น E60 เป็นหนึ่งในรถไม่กี่รุ่นนะครับ ที่vision ของดีไซเนอร์ไม่ถูกปรับแต่งเลยนะครับ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ E60 เป็นรถที่มีความ special คันหนึ่งเลยครับ แต่หน้าตาของ E60 ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้ผมเลือกซื้อรถรุ่นนี้มาใช้ feeling การขับขี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่ง ผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าก่อนที่ผมจะมาใช้ E60 เนี่ย ผมขับ E39 มาก่อน E39 เป็น BMW ที่ขึ้นชื่อเรื่องช่วงล่างและการขับขี่มากนะครับ ถึงขนาดที่หลาย ๆ คนยังคงพูดว่าเป็นซีรีส์5 ที่ดีที่สุด แม้ว่า E39 จะออกมาสู่ตลาดครั้งแรกเมื่อเกือบ 30 ปีที่แล้วสำหรับ E60 ผมว่า E60 มี characteristic การขับขี่ที่คล้ายกับ E39 มาก ๆ ถึงแม้ E60 รถเดิม ๆ จะไม่ได้มี feeling การขับที่รู้สึกดูดถนนเท่า E39 แต่ E60 ก็มีสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างนะครับ เช่น Active Steering Comfort Access Comfort Seat ทำให้การที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น ส่วน ของ F10 ส่วนตัวผมมองว่า F10 เป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันที่ดีมาก ห้องโดยสารใหญ่ เบาะใหญ่ นั่งสบาย เทคโนโลยีครบและใหม่กว่า E60 แต่ในส่วนของการขับขี่แล้วผมยังชอบ E60 มากกว่า เนื่องด้วยขนาดความคล่องตัว และ feel การขับขี่โดยรวม ผมมองว่า E60 จะเป็น feel ออก driver car มากกว่า มีความอนาล็อก แต่ F10 จะให้ feeling ไปทางรถผู้บริหารรถครอบครัว จะนุ่มสบายมากกว่า ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ episode แรกก็เป็น Little Introduction นะครับ ใน episode ต่อไปผมจะบอกว่าผมได้ทำอะไรไปบ้าง แล้วก็มีตรงไหนที่ต้องทำอีกนะครับ แล้วพบกันใน episode หน้านะครับ